มีบันทึกว่า มีชาวโปรตุเกส ที่หมู่บ้านโปรตุเกสเนี่ย 2,000 ถึง 3,000 คน อันนี้เป็น งานในรุ่นหลังๆเนี่ย เราก็เลยค้นลงไปอะว่าไอ้ข้อความเนี่ยมันมาได้ยังไง หมู่บ้านโปรตุเกสมีคนถึง 2,000 ถึง 3,000 คน ก็ไปเจอหลักฐานว่าปี 1565 ประมาณ สมัยพระเอกาทศรส การบันทึกของชาวโปรตุเกสเนี่ยบอกว่า มีชาวโปรตุเกสในจีน พม่า อินเดีย และสยามกว่า 2,000 คน คือไม่ได้หมายความว่ามีอยู่ที่นี่ 2,000 นะคะแต่หมายถึงรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 คน แล้วในสมัยของพระเอกาทศรสนี่แหละ ที่บาทหลวงโดมินิกันเนี่ยมาถึงสยาม แล้วก็ตั้งสำนักสอนศาสนา โดมินิกัน เป็นสาขาหนึ่งของ คริสตศาสนา โรมันคาทอลิก ก็จะมีที่มากับทางโปรตุเกสเนี่ยนะมีโดมินิกัน มีฟรานซิสกัน ซึ่งฟรานซิสกันเนี่ย ไม่แน่ใจว่าของทางอยุธยาเนี่ยจะรวมกับออกุสติเนียนด้วยหรือเปล่า เพราะเหมือนกับว่ามีการ พูดถึงสลับไปสลับมาระหว่างฟรานซิสกันกับออกุสตินนะคะ แล้วก็จะมีเจสุอิต ก็จะเรียงลำดับอย่างนี้ แถวนี้เนี่ยตรงที่เป็นค่ายโปรตุเสน นะคะหม่อมพิมเสนเนี่ยแกลงเรือตรงประตูชัย นะแล้วแกก็คร่ำครวญลงมาเนี่ยผ่านบ้านดินเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าบ้านดิน เหนือจากตรงนี้ที่เป็นโดมินิกันเนี่ยคือโบสถ์ฟรานซิสกัน แล้วก็ถัดลงไปทางใต้เนี่ยเป็นเจสุอิต เจสุอิตเนี่ยบาทหลวงเจสุอิตเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องเป็นบาทหลวงที่มีความรู้เรื่องของการก่อสร้าง มีความรู้เรื่องดาราศาสตร์วัดบาทหลวงเจสุอิตเนี่ยจะเป็นคนที่ ทำเรื่องหอดูดาวให้พระนารายณ์ โบสถ์ของทางเจสุอิตเนี่ยจะเรียกว่าเซนต์ปอล และมีโบสถ์เซนต์ปอลอยู่ที่ลพบุรี เซนต์ปอลหรือซานเปาโล อันนี้ชื่อเดียวกัน แล้วก็ที่นี่คือโดมินิกัน โดมินิกัน เชื่อมโยงกับอะไรได้อีก เชื่อมโยงกับญี่ปุ่น ฝั่งตรงข้ามนะคะรั้วแดงๆเนี่ยคือบ้านญี่ปุ่น เกิดอะไรขึ้นทำไมญี่ปุ่นมาอยู่แถวนี้ และญี่ปุ่นมีอะไรกับทาง โบสถ์แถวนี้ นั่นก็คือการเข้าไปที่ญี่ปุ่นของโปรตุเกส เคยได้ยิน เซนต์ฟรานซิสเซเวียไหมคะ ที่กรุงเทพก็เรียกเซนฟังเซนฟังอะนะที่จริงเรียกเซนฟังนี่ก็ผิดนะคะ เพราะต้องเรียกว่าเซนฟรานซิสฟรานซิสเซเวียเนี่ยเป็นบาทหลวงแล้วก็เข้าไปที่ญี่ปุ่นเป็นบาทหลวงที่มีชื่อเสียงมากมีชื่อเสียงมากจนกระทั่งมีปูที่ตรงกระดองปูที่ไม่ใช่ปูนะปูที่ตรงกระดองปูเนี่ยเป็นรูป กางเขน เขาเรียกว่าปูฟรานซิสเซเวีย แล้วก็ฟรานซิสเซเวียเนี่ยจะมีโบสถ์อยู่ที่มะละกาด้วย อย่างที่เรียนให้ทราบโปรตุเกสเนี่ยอยู่กัว มาอยุธยาอยู่มะละกา วันดีคืนดี นะคะเขาเป็นทหารรับจ้างเขาไปช่วยจีน ปราบโจรสลัด โจรสลัดแถวจีนก็ชุกชุม ปลายหมิงละก็เลยยกมาเก๊าให้ เป็นของตอบแทนที่ไปช่วยปราบโจรสลัดให้ ตอนที่ มีโบสถ์แล้วนะคะตอนที่มีโบสถ์แล้วเนี่ยมีบันทึกอยู่ว่ามีบาทหลวงอยู่2 คน คนหนึ่งชื่อบาทหลวง เจโรนิโมดาครูส และก็บาทหลวงเซบาสติอาลดูกันตู สองคนนี้มาจากมะละกา แล้วก็ถูกทำร้าย บาทหลวงดาครูสตาย อีกคนหนึ่งเจ็บสาหัส เดี๋ยวค่อยถามพี่ต่อยนะว่าบาทหลวงที่ตายเนี่ยฝังอยู่ตรงไหน ในสมัยของพระเจ้าทรงธรรมเนี่ย ญี่ปุ่นกวาดล้างอย่างรุนแรงมาก รุนแรงขนาดไหน รุนแรงขนาดแบบว่าถูกเอาไปตัดหัวต้มน้ำร้อน แล้วก็พวกบาทหลวงเนี่ยถูกเอาไปตรึงกางเขน นะคะ แล้วก็มาเกิดกบฏชาวนาในญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่ากบฏชิมาบาระ ญี่ปุ่นก็เลยปิดประเทศ ไม่ให้มีการค้าขายกับญี่ปุ่นไม่ให้เข้าไม่ให้ออกเนี่ยยกเว้นเป็นที่เล็กๆนะคะที่ดำเนินการโดยพวกดัชที่เกาะเดจิมะเท่านั้นเอง แต่พอมาถึงในยุคพระเจ้าปราสาททอง โปรตุเกสเนี่ยซึ่งไม่ถูกกับฮอลันดามาอยู่แล้วบ้านฮอลันดาอยู่ตรงไหน บ้านฮอลันดาอยู่ฝั่งตรงข้าม ขึ้นไปทางเหนือนะคะอันนี้เป็นบ้านฮอลันดาแต่ฮอลันดากับโปรตุเกสไม่ถูกกันแล้วโปรตุเกสเนี่ยนอกจากไม่ถูกกับฮอลันดาแล้วก็ไม่ถูกกับอังกฤษอีกโอ้นิสัยไม่ดีนะเนี่ย แต่บาทหลวงฝรั่งเศสเนี่ยพอมาถึงยุคของพระนารายณ์บาทหลวงฝรั่งเศสเข้ามาอยุธยา ตอนที่บาทหลวงฝรั่งเศสเข้ามาอยุธยาเนี่ยช่วงกลางๆพระนารายณ์เนี่ยนะคะ มีบันทึกว่า ก่อนหน้าเนี่ยมีบาทหลวงโปรตุเกส10มีบาทหลวงสเปน1แต่ฟอลคอนเนี่ยสนับสนุนฝรั่งเศส บาทหลวงโปรตุเกสเนี่ยอยู่ในสังกัดของคณะปดูอดูแห่งภาคตะวันออก ก็ รู้ตัวแหละว่าจะต้องถูกลดความสำคัญลง พอถึงสมัยของ พระเจ้าบรมโกศก็ยังมีบาทหลวงที่เป็นออกุสติเนียนเนี่ยเดินทางจากปัวมาแวะที่อยุธยา เหตุการณ์อีกอันหนึ่งที่นำมาสู่ ข้อมูลเล็กๆนะคะ เรื่องของการปฏิวัติ 1688 1688 นี่คือปีที่พระเพทราชาท่านขึ้นของราช ในการปฏิวัตินั้นเนี่ยฝรั่งเศสอยู่ในฐานะลำบาก ฮอลันดาก็ไม่ช่วยเหลือ นะมีแต่บาทหลวงเยซูอิตที่โปรตุเกส รับฝังร่างของฝรั่งเศสที่เสียชีวิตในคุก จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ การรับฝังร่างของฝรั่งเศสเนี่ย คือมันเป็นประเพณีเขาอะนะที่จะต้องถูกกลบฝังนะคะ แต่ในขณะที่บาทหลวงเจสุอิตอยู่ข้างล่างลงไปนะคะ ที่เจสุอิตอยู่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเป็นซากของโบราณสถานถ้าดูใน Google Map เนี่ยจะขึ้นว่าวัดโพชัย เราเคยไปอ่ะมันก็จะเป็น มีร่องรอยของฐานเจดีย์แต่มันก็มีร่องรอยของสิ่งก่อสร้างที่อาจจะเป็นโบสถ์ได้ด้วย นั่นก็คือในช่วงยุคปลายเนี่ย โบสถ์เจสุอิตถูกเปลี่ยนเป็นโบสถ์พุทธ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือในปีที่มีปฏิวัติ 1688 เหมือนกัน วันที่ 22 กันยานะคะมีบาทหลวงหลุยส์เป็นชาวฝรั่งเศส ป่วยตายนะคนนี้แต่ว่าฝรั่งเศสตอนนั้นเนี่ยไม่มีโบสถ์ละ ไม่มีที่ที่จะฝัง บาทหลวงหลุยส์ บาทหลวงเจสุอิตก็จะจัดการฝังศพให้ ทาง เจสุอิตเนี่ยเตรียมที่จะฝังเอาไว้ในโบสถ์ละ แต่ว่าบาทหลวง ของ คณะออกุสตินอย่างที่บอกนะคณะออกุสตินอาจจะเป็นฟรานซิส อะไรนะ เป็นคณะออกุสตินนะคะกับบาทหลวงซิลเวสหัวหน้าวัดซานโดมินิกอันนี้มีชื่อของบาทหลวงมาแย่งศพไปศพเนี่ยอยู่ในเรือนะคะ จะล่องลงไปที่วัดเจสุอิตหรือจะอะไรยังไงในที่สุดเนี่ย ทางเจสุอิตก็ยอมให้มาฝังที่โบสถ์ซานโดมินิก อันนี้เดี๋ยวพี่ต่อยจะเล่าให้ฟัง ที่นี่ที่ค่ายโปรตุเกสเนี่ยมีบุคคลอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆเลย เป็นนายแพทย์นะคะ ชื่อหมอแดเนียล ในบันทึกก็จะพูดถึงหมอแดเนียล หมอแดเนียลบรชบุญเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสที่เกลียดฝรั่งเศส ก็เลยมาอยู่ที่หมู่บ้านโปรตุเกสเป็นหมอผ่าตัด มีชื่อเสียงเป็นศัลยแพทย์ บันทึกของฝรั่งเศสระบุว่า แพทย์ตะวันตกสามารถผ่าตัดเปิดกระโหลกได้ เราก็ไม่รู้ว่าหมอแดเนียลเนี่ยมีความสามารถที่จะมาเปิดกระโหลกได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเรียนถามอาจารย์สันใจว่ามีร่องรอยของการเปิดกระโหลกในโครงกระดูกที่พบที่นี่ จะเป็นการผ่าตัดไหม หมอแดเนียลเนี่ยแกมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อโมเสส โมเสสนี่ก็เป็นหมอ แล้วก็เป็นหมอที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ อยู่มาจนกระทั่งถึงสมัยของพระเจ้าท้ายสระ ความมีชื่อเสียงของหมอ โมเสสเนี่ยคนไทยเรียกเขาว่าหมอเมสี ปรากฏ ในรัชกาลที่3มีกรมหมอฝรั่ง มีตำแหน่งหนึ่งเรียกว่าหมื่นแมสีเวทยา มันคือการตกค้างของ หมอตะวันตกใช่จากอยุธยาเนี่ยลงไปถึงต้นรัตนโกสินทร์ อันนี้ก็เป็นภาพที่ปูให้เห็นแบบ อาจจะยังลางเลือนอยู่นะคะก็อาจจะต้องอาศัย อาจารย์ทั้งสองที่จะทำให้ภาพของโปรตุเกสที่ค่ายโปรตุเกสเนี่ยชัดเจนขึ้น
ค่ะก็ขอบคุณพี่น้อยมากนะคะที่ทำให้เราพอเข้าใจภาพของคำว่าโปรตุเกสนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึงเรื่อง ที่นี่นะคะว่าโปรตุเกสเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันที่นี่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาผ่านจากร่องรอยของงานโบราณคดีที่เราขุดค้นขุดแต่งบูรณะกันขึ้นมานะคะซึ่งทุกคนตอนนี้ก็คงจะแบบอยากรู้แหละเพราะเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยต้องเคยมาเดินที่นี่และก็เดินเข้าไปใน หมู่บ้านโปรตุเกสนะคะว่ามีโครงกระดูกมีร่องรอยของงานโบราณคดีที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราไปอ่านในสิ่งที่มีบันทึกหรืออะไรก็ตามที่ทางกรมศิลปากรทำเอาไว้ก็จะมีแค่ข้อมูลท่อนหนึ่งช่วงหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งอะไรที่เราเกิดขึ้นเอาไว้แต่เราอาจบางทีเราอาจจะ ฟังแล้วอาจจะหรืออ่านแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือ คิดแบบคนสมัยเนี้ยเหมือนของปุ้มเองเนี่ยปุ้มก็คิดอยู่ว่า อยุธยามันก็ผ่านสายตาเรามาผ่านอิฐผ่านซากปูนผ่านตรงนั้นตรงนี้มาแต่เราอ่ะไม่ได้เกิดที่ทันในยุคนั้นแน่ๆอยู่แล้วอ่ะแล้ว เขารู้กันยังไงเขาดูกันยังไงเขาเห็นกันยังไง แล้วถึงได้คิดว่า ตรงนี้ คือสถานที่ที่จะต้องเกิดการบูรณะหรือขุดค้นขุดแต่งแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรทำให้ถึงรู้ว่าตรงนี้ คือ ค่ายโปรตุเกสหรือสิ่งที่จะต้องชี้มาเลยว่ากรมศิลปากรคิดเลยว่าอ่ะเนี่ยมีงบประมาณมาทำตรงนี้เลยขุดตรงนี้เลยเพราะว่าเราไม่ได้เห็นซากอะไรเลยเรามาเห็นเนี่ยก็คือเกิดจากการบูรณะแล้วเราถึงสร้างเป็นอาคารตรงนี้ขึ้นมาทำให้เรารับรู้ว่าตรงนี้เคยมีค่ายโปรตุเกสเกิดขึ้น